ค่ะวันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาส่งมอบรถเป็น ซูซูกิเซียส GL นะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะโบวี่จะสอบถามความพึงพอใจลูกค้านิดนึงนะคะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถรุ่นนี้นะคะ
ค่ะก็พอดีว่ารถรุ่นนี้ญาติใช้2คันแล้วค่ะก็เลยออกตามญาตินะคะ
ก็คือออกกับโบวี่ไปแล้วเนาะ
แล้วก็ ใช่ออกกับพี่โบวี่ไปแล้ว 2คันเลย
ค่ะแล้วก็มาซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วคือมันประหยัดน้ำมันแล้วรถมันก็เป็นรถสำหรับครอบครัวค่ะพี่มันเหมาะสำหรับการใช้งานของตัวครอบครัวหนูด้วยค่ะแล้วมันก็ประหยัดน้ำมัน
แล้วตรงนี้ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะไฟแนนซ์
ผ่านง่ายมากเลยค่ะทำเรื่องแค่3วันก็ผ่านแล้วค่ะ
ผ่านเนาะแล้วถ้ามีคนสนใจก็จะแนะนำมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะออกรถกับพี่โบวี่ใช้เงินแค่3,000บาทค่ะมาออกได้เลยนะคะ
ผ่อนเดือนละ7,000กว่าบาทนะคะ
ใช่ค่ะผ่อนไม่ถึง8,000เลยค่ะ
ก็ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่า ให้มาออกที่นี่แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ออกรถกับพี่โบวี่นะคะมันไม่ได้มีแค่รุ่นซูซูกิเซียนะคะมาดูได้เลยรถหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็วันนี้โบวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ